ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง วิเคราะห์สรุปดุเดือด ก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม กันเนาะ ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้อารมณ์เหมือนแบบเป็นการปูทางเพื่อเข้าสู่ช่วงสงครามสี่อาณาจักรแบบเอาจริงเอาจังนะครับ แถมยังได้มีการเปิดเผยตัวละครใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นออกมาอีกด้วย ส่วนที่เด็ดของในตอนนี้ก็คงจะเป็นอื่นไปไม่ได้ มันต้องเป็นการรวมร่างของ asta กับลีเบอยู่แล้ว คือมันต้องมารอติดตามกันจริงๆว่าอาการมันจะเป็นยังไง ความเดิมจากตอนที่แล้ว yuno ได้มีการคิดค้นแผนการเพื่อใช้ตบเกรียน zenon เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่รอเวลาที่จะได้ทำการปะทะร่างกายกันแบบจริงๆจังๆเท่านั้น ทางด้านการฝึกของ asta ก็กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด เลือดพล่าน แต่ด้วยความที่ asta กับลีเบมันกากอย่างสม่ำเสมอ การฝึกมันก็เลยไม่คืบหน้าไปไหนเลยเนชจึงจะต้องจำใจใช้ไม้แข็ง โดยการกระทืบ asta กับลีเบจนเข้าใกล้กับความตาย ซึ่งในขณะที่ asta กับลีเบอยู่ระหว่างความเป็นความตาย แสงสว่างจ้าก็ได้ปรากฏขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์พอมาในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ภาพก็ตัดมาที่ปราสาทของอาณาจักรสเปซ zenon พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อก็เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งพร้อมกับพูดออกไปว่า อาการของพี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมมอริส มอริสที่โดนถามมาแบบนี้ก็ได้ตอบ zenon ไปว่าฉันเป็นคนเดียวที่ดูแลวิทยาการเวทมนต์ของอาณาจักรไดมอนด์นะ รักษาได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แถมจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก พลังเวทในพิธีอวตารเป็นสิ่งที่แคนเดโลของฉันรวบรวมมา เชื่อใจกันมากกว่านี้หน่อยสิ ฉันน่ะถูกขับไล่ออกจากอาณาจักรเพราะคนทรยศมา แต่ก็ได้มาอยู่ที่นี่ที่ที่น่าสนใจยิ่งกว่า ฉันก็เลยรู้สึกขอบคุณพวกนายเป็นอย่างยิ่ง ส่วนดันเต้ไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่ที่กำลังพักรักษาตัวอยู่ ก็ได้ทำหน้าทำตาเป็นตาแก่โรคจิต และก็ได้คิดในใจคนเดียวว่าอ่าตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ทำการปะทะร่างกายกับเจ้าหนูนั่นอีกครั้งหนึ่งไม่ไหวแล้วล่ะ zeno ที่ได้ฟังคำตอบของมอริสก็ได้ถามมอริสไปอีกว่า แล้วการเตรียมการอย่างอื่นเรียบร้อยดีหรือเปล่า มอริสก็ได้ตอบ zenon ไปว่าราบรื่นดีเลยละ ใช่ไหมเทสโก้โลตัสคุงโลตัสที่โดนมอริสโยนคำถามมาให้แบบนี้ ก็เกิดอาการเกร็งขึ้นมาเล็กน้อยถึงปานกลางโลตัสจึงได้ตอบเป็นเพียงสั้นๆว่า อืมเรียบร้อยดี และโลตัสมันก็ได้คิดในใจคนเดียวว่า งานนี้ดูท่าจะอันตรายในหลายๆความหมายเลยล่ะ ก็เรียกได้ว่าอาณาจักรสเปซในขณะนี้เป็นศูนย์รวมคนชั่วช้าเร็วซามสารเลวเลยนะครับ คือมีทั้งคนชั่วจากอาณาจักรสเปซ คนชั่วจากอาณาจักรไดมอนด์ ซึ่งถ้าเกิดสามารถเอาชนะไอ้พวกนี้ในสงครามครั้งนี้ไปได้ ทวีปนี้ทั้งทวีปคงจะไม่มีคนชั่วช้าไปอีกหลายร้อยปี เพราะว่าคนชั่วเหล่านั้นมารวมตัวกัน เพื่อรอเวลาโดนกระทืบอยู่ที่นี่กันหมดแล้ว และในฉากที่สนทนากันฉากนี้ก็มีอยู่สามประเด็นที่ไม่พูดก็ไม่ได้ ประเด็นที่หนึ่งมอริสเขาคนนี้ถ้าจะให้พูดตรงๆก็เป็น last boss ตัวจริงของอาณาจักรไดมอนด์นั่นเอง เนื่องจากเขาเป็นคนที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังราชาของอาณาจักรไดมอนด์อีกทีนึง อารมณ์ประมาณว่ามอริสมันเป็นคนที่ฉลาดมาก ราชาก็เลยต้องเชื่อในตัวมอริส ไม่ว่ามอริสมันจะทำอะไรราชาก็ไม่เคยขัด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ชั่วช้าเลวทรามสารเลวสักแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นการที่มอริสมาเข้าร่วมกับพวกดาร์คไทแอดแบบนี้คงจะหวังอะไรสักอย่างอยู่ไม่ผิดแน่ ดีไม่ดีบางทีมอริสมันอาจจะวางแผนช่วงชิงพลังปีศาจไปเป็นของตัวมันเองก็มีความเป็นไปได้ ประเด็นที่สอง ปีศาจขนาดใหญ่ที่ถูกผนึกเอาไว้ในน้ำแข็ง คือถ้าเกิดยังจำกันได้ในตอนที่ สอง ร้อยสามสิบเก้า ดันเต้ไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่มาได้ยืนพามเรื่องความชั่วร้ายคือธรรมชาติที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติอยู่ตรงหน้ากำแพงน้ำแข็งขนาดใหญ่เช่นกันมันก็เลยหมายความว่าในตอนนั้นที่ดันเต้มายืนพามใส่มันไม่ใช่กำแพงน้ำแข็งแต่มันคือปีศาจขนาดใหญ่ที่ถูกผนึกเอาไว้ในน้ำแข็งมากกว่าแล้วก็ด้วยความที่เรื่องราวมันค่อยๆถูกแง้มาแบบนี้ผมก็เลยจะขอคาดการณ์เอาไว้ว่าในอดีตที่อาณาจักรสเปซมันต้องมีเรื่องราวคล้ายๆของอาณาจักรโคเวอร์ไม่ผิดแน่ที่ลิสโดนซาเกตปั่นประสาทจะต้องยอมกลายเป็นจอมมารนั่นแหละครับแต่ของอาณาจักรสเปซแตกต่างออกไปนิดหน่อยก็ตรงที่จอมมารของที่นี่และไอปีศาจขนาดใหญ่นี่โดนผนึกไว้ในน้ำแข็งด้วยเวทมนต์ของใครบางคนไม่ได้โดนฆ่าเหมือนกับลิสมันก็เท่านั้นเองดังนั้นการที่มีปีศาจขนาดใหญ่ตัวนี้อยู่มันต้องเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตบางอย่างอย่างแน่นอนประเด็นที่สามยามิกับแวนเจิลน่าจะมีบทน้อยมากๆถึงน้อยที่สุดในสงครามครั้งนี้เนื่องจากถ้าเกิดดูภาพจากในมังงะภาพนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่ายามิกับแวนเจิลถูกพันธนาการไว้กับแท่นทำพิธีจนไม่สามารถขยับไปไหนได้อย่างมากก็น่าจะทำได้แค่พูดอย่างเดียวเท่านั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายมากที่ยามิกับแวนเจิลบทจะหายไปยาวๆแบบนี้คือถ้าจะให้มีบทก็น่าจะมีบทแบบจริงๆจังๆตอนที่ทำการปะทะร่างกายกับลูซิเฟโลนู่นแหละครับจากนั้นภาพก็ตัดไปที่การฝึกอันดุเดือดเลือดพล่านของ asta กับรีเบ asta ที่สามารถทำการรวมร่างกับรีเบได้แล้วก็ได้ใช้คาตานะฟันขึ้นแอนตี้เวทมนต์ขนาดใหญ่ใส่เนสแต่ asta จงใจฟันไม่ให้โดนเอาแค่แบบเฉียดๆพอและถึงแม้ว่าการฟันครั้งนี้ของ asta มันจะแค่เฉียดๆมันก็ส่งผลอย่างมากมายมหาศาลมากคือทั้งหมดรวมร่างของเนสรวมถึงมานาโซนของเขากับกระจุยกระจายหายไปเพราะการฟันเพียงครั้งเดียวของ asta แต่ทว่า asta กับรีเบก็ไม่สามารถคงสภาพการใช้โหมดรวมร่างเอาไว้ได้นานมากนักประมาณว่ารวมร่างกันได้ปุ๊บฟันออกไปปั๊บการใช้โหมดรวมร่างก็หลุดออกมาในทันทีเนสที่สัมผัสได้ถึงพลังอมหาศาลของโหมดรวมร่างของ asta กับรีเบก็เกิดอาการเกร็งขึ้นมาในทันทีเนสก็เลยคิดในใจคนเดียวว่าจงใจโจมตีไม่ให้โดนเราอย่างจังทั้งๆที่ไม่ได้มาสัมผัสถูกแต่แขนที่ได้ทำการรวมร่างเอาไว้ก็ถูกปลดออกไปลบเวทมนต์ของเราที่ไร้ตัวตนไปพร้อมๆกับมานาโซนได้อย่างนั้นเลยเหรอเนี่ยนี่น่ะหรือก็คือพลังแอนตี้เวทมนต์ถ้าใช้พลังที่แท้จริงอย่างเต็มที่ของพลังนี้ได้แล้วก็มันก็จะกลายเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดพอคิดเสร็จอะไรเสร็จเนสก็ได้บอกกับ asta ไปว่าฉันแพ้แล้ว asta ที่ได้ยินเนสพูดมาแบบนี้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าดีละงั้นก็รีบไปกันเถอะเนสที่เห็นว่า asta กำลังห้าวก็ได้บอกกับ asta ไปว่าไม่ได้ไม่ได้ no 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 asta ที่โดนห้ามเอาไว้ก็ได้พูดออกมาว่าทำไมล่ะครับผมกับรีเบทำการรวมร่างกันได้แล้วไม่ใช่เหรอเมื่อเนสได้ฟังสิ่งที่ asta พูดออกมาก็ได้บอกกับ asta ไปว่าพวกนายทำได้แค่พริบตาเดียวเองนะยังทำการรวมร่างไม่ได้สมบูรณ์แบบเลยนายเองก็น่าจะรู้ตัวอยู่แก่ใจแล้วนี่ใช่ไหมล่ะรีเบที่ได้ยินเนสพูดมาแบบนี้ก็ได้คิดในใจคนเดียวว่ามันก็จริงนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่ามันก็มาถึงขั้นนี้แล้วนี่บ้าจริงๆเลยทีเดียวเชียวและเนสก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆ asta พร้อมกับบอก asta ไปว่าสภาพในตอนนี้ถึงจะไปหาศัตรูสุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดีฉันเฝ้าดูนายเฝ้าดูสมาชิกในหน่วยกระทิงดำด้วยเวทมนต์เงามาตลอดนายเกิดมาโดยไร้พลังเวทแล้วก็บังเอิญถูกปีศาจสิงถูกโชคชะตาอันแสนโหดร้ายเล่นตลกแต่ว่า นายน่ะถูกต้องมาตลอดเลย asta ที่ได้ฟังคำพูดซึ้งๆของเนสเข้าไปก็เกิดรู้สึกจะซื้อเสียเหลือเกินจึงได้พูดออกมานิดหนึ่งว่ารองหัวหน้าหน่วยเนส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 และก่อนที่เนสจะเดินออกไปเขาก็ได้บอกกับ asta เพิ่มเติมไปอีกว่าจะทิ้ง gimodelo เอาไว้ให้พวกเราจะทำเท่าที่ทำได้จนกว่าพวกนายจะมารองานรีบทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วตามมาล่ะ asta กับรีเบที่ได้ยินเนสพูดมาจังซี่ในที่สุดพวกเขาก็ยิ้มออก asta ก็เลยบอกกับเนสไปว่าเข้าใจแล้วครับผมจะเปิดโปรให้ได้เลยแต่ gimodelo นี่สิครับถึงกับเกิดอาการเกร็งขึ้นมาในทันทีเพราะเนสทิ้งตัวเขาเอาไว้ให้ฝึกกับ asta ซึ่งถ้าเกิดจะบอกว่าใครสัมผัสถึงความแข็งแกร่งและความโหดร้ายของโหมดรวมร่างของ asta กับรีเบได้มากที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น gimodelo หรอกครับเพราะตอนนั้น gimodelo มันเหมือนใช้ร่างกายของตนเองคุมร่างกายของเนสเอาไว้พอเวลาโดน asta ฟันเข้าไปก็เหมือนตัว gimodelo โดนฟันไปด้วยนั่นแหละดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ gimodelo มันจะเกร็งซะขนาดนั้น gimodelo จึงพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าขืนโดนไอ้สิ่งนั้นเข้าไปอีกแล้วก็สีมองเทงแน่ๆเลยนี่ท่านแนสใจร้ายจุงเบยก็เรียกได้ว่าถึง asta จะสามารถใช้โหมดรวมร่างรวมร่างกับรีเบได้แล้วก็ยังต้องมานั่งฝึกให้การรวมร่างเสร็จสมบูรณ์อีกด้วยนะผมนี่น่าเหลือเชื่อเลยอารมณ์แบบรักษามาตรฐานได้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากคือกากได้เสมอต้นเสมอปลายจริงๆแล้วก็ด้วยความที่ต้องมารอ asta ฝึกการรวมร่างกับรีเบให้สมบูรณ์ซะก่อนเนี่ยผมว่ามันชักจะมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งแล้วคืออาจจะมีใครบางคนหรืออาจจะหลายๆคนต้องมาสังเวยเพื่อรอการมาถึงของ asta หรือเปล่าเช่นพวกตัวละครสำคัญสำคัญอะไรอย่างนี้เพราะความรู้สึกของผมมันบ่งบอกว่าเป็นอะไรทำนองนั้นนะจากนั้นภาพมันก็ตัดมาที่ปราสาทที่อยู่ในเมืองหลวงของอาณาจักรโคเวอร์ซึ่งในขณะนั้นเหล่าอัศวินเวทมนต์ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรก็ได้มารวมตัวกันที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือพวกหัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ก็มากันครบตาม step จะขาดก็แค่ยามิกับแวนเจอร์เท่านั้นที่โดนรวบตัวออกไปและที่ทำให้ผมฮาสุดๆของสุดๆก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมมองภาพนี้ดีๆจะพบว่าฮูฮะกูอยู่ในหมู่อัศวินเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรนี้ด้วยนะครับมันก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมเข็มขัดสั้นอย่างมากหรือว่าบางทีฮูฮะมันอาจจะปกปิดความแข็งแกร่งที่แท้จริงของมันอยู่หรือเปล่ามันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง มากเลยทีเดียวช่างน่าสนใจจริงๆนะสำหรับผลงานใหม่ของฮูฮะในตรงจุดจุดนี้ให้กล่าวโดยสรุปของในตอนนี้เลยก็คืออาณาจักรสเปซกลายเป็นศูนย์รวมคนชั่วช้าเร็วทรามสารเลวของทวีปนี้ไปเรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่ามากันครบองค์ความชั่วไม่มีใครตกหล่นไปเลยแม้แต่คนเดียวซึ่งถ้าเกิดสามารถเอาชนะไอ้พวกนี้ในสงครามสี่อาณาจักรครั้งนี้ได้ก็จะเท่ากับว่าโลกในเรื่อง Black Clover จะถึงเวลาสงบสุขสักทีเพราะว่าตลอดเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมามีแต่การรบราฆ่าฟันมึงฆ่ากูกูฆ่ามึงออกไปตีกับประเทศเพื่อนบ้านบ้างตีกันเองในประเทศบ้างมีผู้ก่อการร้ายโผล่ออกมาบ้างแล้วก็บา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 อีกมากมายหลายขนานแถมยังมีเรื่องปริศนาใหม่ปรากฏออกมาอีกด้วยคือปริศนาเรื่องปีศาจขนาดใหญ่ที่ถูกผนึกเอาไว้ในน้ำแข็งว่าปีศาจขนาดใหญ่ตัวนี้เป็นใคร มาจากที่ไหนมีเป้าหมายอะไรถึงได้มาโดนผนึกอยู่ในน้ำแข็งได้แบบนี้แต่ผมว่านะคนที่สามารถผนึกปีศาจที่มีขนาดใหญ่ไว้ในน้ำแข็งแบบนี้ได้คงจะเป็นคนที่มีพลังเวทไม่ใช่แค่เยอะธรรมดาธรรมดาแน่อาจจะมีความสามารถอยู่ในระดับเดียวกับลูมิเอลลิสและก็มหาเทพจูเลียสเลยก็ว่าได้เพราะไม่งั้นไม่น่าจะหยุดปีศาจตัวที่ใหญ่ขนาดนี้เอาไว้ได้นานขนาดนี้ส่วนเรื่องการฝึกของ asta นี่ก็เป็นไปตาม step ครับคือมีการดองความเทพของร่างใหม่ของ asta เอาไว้ใช้ในตอนท้ายๆด้วยแบบจวนเจียนจวนเจียนและ asta ก็ปรากฏตัวออกมาช่วยแบบเท่ๆอะไรทำนองนั้นซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็จะแสดงว่าตั้งแต่ตอนหน้าเป็นต้นไป asta อาจจะไม่ค่อยมีบทบาทมากมายสักเท่าไหร่นักก็เป็นอะไรที่น่าสงสารซะเหลือเกินปกติก็จะกลายเป็นตัวประกอบอยู่แล้วอันนี้เหมือนโดนโยนให้กลายเป็นตัวประกอบแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับช่างน่าเศร้ายิ่งนักแต่ถึงแม้ว่า asta จะไม่ค่อยมีบทผมก็ว่าเนื้อเรื่องมันน่าจะเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไม่ผิดแน่เพราะปริศนาใหม่ๆมันก็โผล่ออกมาแบบไม่มีพักจริงๆดังนั้นจึงไม่ควรพลาดแม้แต่ตอนเดียวแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย